เอ่อคิดว่าเอาเนื้อเพลงของหนูมาค่ะหนูเขียนกันหมดแล้วใช่ไหมลูก
เนื้อเพลงเนื้อเพลงนะโอเค
อ่า ทั้งสองคนหยิบของตัวเองมานะคะ
อะไรครับ อะไรครับครู
อ่ะ น้องที เดี๋ยวน้องทีต้องมาฟังเพลงนี้กับครูก่อน
ครับ
เพลงของหนูอะ
ทักทายหมีน้อย
เยอะ อืม
นู่นนี่เหลือใครเหรอ
น้องนี่ก็เรียนกับครูบีค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อสามคนเหรอครับ
สี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว เอ่อ ไม่ใช่สิ เอาอยู่ตรงนี้ก่อนได้ค่ะลูก
สี่คน
<laughs> ของน้องกฤษน้องแอนรู้สึกจะไปกับทางครูแก๊ปครูกบก่อนค่ะลูก ห้องกลางคือห้องตรงเปียโนแกรนเปียโนค่ะลูก
แล้วหนู
หนูก็อยู่ตรงนี้ก่อน เอ๊ะ นุกนิกนุกนิกต้องไปกับครูกบก่อน ขอโทษขอโทษ ลืมไปคือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเนี่ยจะอยู่ข้างนอกก่อนลูก
หนูเคยเจอครูบีที่ อาร์ เอส ตอน Final Test ค่ะ
ปีไหน
ที่มันมีเป็นวงใหญ่ๆ นักร้องหญิงสามคน
เราเรียนสามคนเหรอ
อ่า ยังค่ะลูกยัง
ที่ที่เราพบกัน
อืม
ก่อน
อ่า โอเค
ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน
ดี